สวัสดีครับทุกคนอรรจน์ไปเรื่อยวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง SLR กล้องติดตายรอบปฐมฤกษ์กันครับซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยดีกว่า คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับถ้าคุ้นหน้ากันแล้วเนี่ยผมว่าจะช้าอยู่ใหญ่นะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการอรรจน์ไปเรื่อยนะครับผมกับผมอัดวิสุทธ์นะครับผม EP นี้นะฮะจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับงานเปิดตัวหนังรอบสื่อนะครับผมเรื่อง SLR กล้องติดตายนะครับซึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับผมมีส่วนร่วมด้วยนะทุกคนน่าจะได้เห็น teaser กันแล้วแหละนะครับน่าจะได้เห็นผมกันบ้างนิดเดียวนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมออกมานิดเดียวนะครับใน teaser เนาะก็วันนี้เนี่ยจะไปดูหนังรอบสื่อนะครับงานเริ่ม6โมงนะครับผมที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับส่วนหนังจะเข้าโรงครั้งแรกนะครับในรอบสื่อก็คือ2ทุ่มนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยความที่มันเป็นหนังระทึกขวัญนะครับซึ่งผมก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะขี้กลัวนิดนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะปิดตาดูทั้งเรื่องหรือเปล่าแม้กระทั่งตอนที่ตัวเองเล่นนะครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:45 นะครับผมกำลังจะออกบ้านนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเดินไป45นาทีนะครับผมก็ตอนนี้ก็หิวมากพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยผมก็ต้องไปแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็ fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ทาวน์อินทาวน์นะครับก่อนที่จะไปถึงทาวน์อินทาวน์เนี่ยผมจะต้องไปรับน้องตากล้องอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้ผมไม่สามารถที่จะถือกล้องถ่ายเองได้นะครับเพราะว่าวันนี้แขกน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับอาจจะวุ่นๆแหละนะครับก็เลยไม่ค่อยสะดวกเลยต้องมี ตากล้องนะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับผมและเดี๋ยวไปรับน้องแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมกันไป รถติดรถติดรถติดแม่งจะเที่ยงแล้วเนี่ยนัดเที่ยงแต่ว่าตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้ออกจากไอ้ปทุมเลยเฮียทีมงานทุกคนรอผมด้วยนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับซึ่งเลยเวลาที่เขากำหนดมาแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยผู้จัดการนะครับผมเจ๊ปุ้ยนะครับหรือว่าพี่ปุ้ยนะฮะนัดตอนเที่ยงนะครับเพื่อที่จะ fitting ชุดนะครับเริ่มแต่งหน้าตอนเที่ยงครึ่งเนาะ ก็หวังว่าจะทันอีกประมาณ20 นาที คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมดูถูกเรียบด่วนรามอินทราเยอะไปหน่อยนะครับก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับรถติดด้วยดูรถติดด้วยเนี่ย ติดแบบก็คิดว่ามันไม่น่าติดแล้วนะยังติดอยู่เว้ยแสดงว่าเราประมาท เรียบด่วนรามอินทราไปหน่อยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะถึงประมาณสักเที่ยง50อ่ะตีไว้บ่ายโมงแล้วกันเนี่ย late จัดเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวขับค่อยๆขับไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Starbucks ทาวน์อินทาวน์นะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยเที่ยง50พอดีเป๊ะนะครับ เป๊ะเลยนะฮะถึงเนี่ยเที่ยง50แต่ว่าหาที่จอดอีก10นาทีสรุปก็คือถึงบ่ายเดี๋ยวจอดในร่มดีกว่านะครับ ถึงแล้วอันดับแรกที่จะต้องไปก่อนคือห้องน้ำโอเคครับตอนนี้เราก็ถึง The Scene ทาวน์อินทาวน์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป Starbucks ก่อน ไปให้เขาเห็นหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าห้องน้ำไป กูจะโดนบ่นแน่เลยนัดกี่โมง
ได้เสื้ออะไรมาพี่
ได้เสื้อมาละสีขาวนะครับ ทางสไตลิสต์บอกว่า ระวังให้พี่ด้วยกลัวเปื้อน
โอ้โห
แล้วดูสภาพ เราเป็นคนชอบใส่สีเข้มไงเพราะเป็นคนเปื้อนง่าย ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าป่ะ
ชุดเฟี้ยวแล้วพี่
ได้อยู่สวยอยู่นะก็ดูแบบว่าเขาต้องการแบบว่าเป็นแบบ Korea style Korea style แต่หน้ากูเป็นผู้บ่าวไทยบ้านมากตอนแรกคิดว่าจะโดนบ่นเว้ยแต่ไม่โดน
รอดไปรอดไป
คือมันก็คือแต่งหน้ามันคือเวลาคิดว่ามันแบบมันน่าจะทันอ่ะ นัดไวมาก
อยากใส่ไซส์อะไรนะ
43 ครับ
โอเค
พี่ต้นสไตลิสต์นะครับสไตลิสต์พี่ต้น ดูรองเท้านะครับ
โคตรเท่พี่
ชอบอันนี้มากเลยนะดู clean แบบน้องว่าถ้าน้องไม่ต้องมีดีกว่ามันดู clean
อ๋อเหรอ
อันนี้ดีแต่ว่าน้องให้ติดไปด้วยเผื่อ
แต่พี่รู้สึกว่ามีอ่ะ
มันดูมีอะไร
ใช่ไม่งั้นเขาจะแฟลตไปหมดเลย
นี่นะครับจากเมื่อก่อนนี่มีแค่เสื่อผืนหมอนใบทุกวันนี้หมอนกับเสื่อหายหมดแล้ว
เหลืออะไร
ไม่เหลือสักอย่าง นี่อยากบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแค่เราสองคน
แล้วไงต่อ
พอหลังจากที่เจ๊ปุ้ยเริ่มมูเก่งขึ้น เริ่มแบบว่าไปที่วัดนู้นวัดนี้นะครับก็จะมีน้องๆผุดขึ้นมาเยอะมากจนตอนนี้ผมเนี่ยแก่สุดแล้วใช่ไหม
พี่แป๊ะสิ
ไม่เอาตอนเนี้ย
วันนี้คือคนแรกจำใจต้องรับด้วย
นี่จำใจต้องรับด้วย จากเมื่อก่อนนี่แสดง
เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งตีเท่าฝาหอย
เมื่อก่อนนี่แสดงเป็นหินเลยเมื่อก่อนนะตอนนี้เป็นต้นไม้แล้วไอ้เหี้ยสูงมาหน่อย อันนี้น้องดีมนะครับน้องดีม
น้องดีมบุกด้วยฝากเลยฝาก
ฝากหน่อยดีมฝากอะไรหน่อยเนาะ
เปิดหน้าเปิดแมสเปิดแมส
โอเคครับเปิดแมสละ
ไอ้เหี้ยนี่มันตลกกันไหมเนี่ย
ทุกคนเข้าไปที่เว็บ CS7 New Star ครับแล้วก็ฝากโหวต MB12 ครับคนเลือกสายป่าดี
เดี๋ยวผมทิ้ง description ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อไปโหวตกันนะครับโหวตได้ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับ
ฟรีด้วยมีของรางวัล
รุ่นรับของรางวัลครับเป็นตุ๊กตาหมีแล้วก็ดอกไม้ช่อใหญ่ครับหลายรางวัลครับใครอยากจะได้ก็โหวต
แล้วก็ได้อะไรมีวิทยาติดดี
ใช่ครับแล้วก็ได้ใจจากผมนะครับ
ก็ได้ใจจากผมนะครับ
ไม่ธรรมดาน้องกู
เป็นอะไรเป็นลูกค้าคุณด้วย
ใช่เป็นนักเรียนของผมด้วยนะครับนักเรียนคอร์ส train เปิดตัวสร้างกล้ามเนื้อนะครับใครสนใจติดต่อได้ อันนี้น้องอาร์ตนะครับ
สวัสดีครับ
อาร์ตไปเรียนอเมริกามาครับ
ไปทำงานครับ
ทำงานเลย
Work and Travel
นี่เผื่อใครยังไม่รู้นะอาร์ตเคยเป็นอะไรของ AIS นะใช่ป่ะ
AIS Smart Gen
Smart Gen ครับปี2019
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้
จ้างน้องได้เป็นพิธีกร
เนี่ยใครอยากได้พิธีกรเนี่ยน้องอาร์ตเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปหาน้องคนอื่นต่อครับผมไป แต่ครับมาครับพี่เนียครับ ถ่ายโดยช่างภาพมืออาชีพนะครับพี่หนอนะครับเป็นรุ่นพี่ละครนิเทศศาสตร์ที่ผมเคยอยู่นะครับ ซึ่งผมเป็นละครนิเทศเวที26นะฮะน้องตะก้องน้องโอมนะครับก็เป็นเวทีเท่าไหร่นะมึงอะ
31พี่
31พี่หนอนี่น่าจะโอ้โหจำไม่ได้ เจ๊ปุ้ยก็เป็นรุ่นพี่ละครนิเทศนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเวทีเท่าไหร่นะครับ พี่หนอเวทีเท่าไหร่นะครับ เวที8รุ่นพี่มีเดียด้วย <laughs> มาถ่ายกันต่อ
หลับตาก่อนนะนับ1 2 3แล้วค่อยลืมตาโอเค1 2 3มือกำไปกำ
เป็นไงบ้างพี่หนอหน้ามันแปลกๆเลย
ตายาวด้วยอ่ะ
ตายาวคืออะไร
ตาพี่นี่แหละ
อ๋อ
หล่อเท่มากพี่
เลท่อ
เฮ้ย
ใช่วะเนี่ย
ไม่เอามุมปากอ่ะได้ไหม
ให้ยิ้มยังไงดี
ยิ้มหน้าเฉยหน้านิ่งๆนิ่งๆตาไม่ดุ ยิ้มที่ตาโดยไม่ยิ้มที่ปากทำได้ปะ
ไม่คิดตาหวานพี่
เฮียโจทย์ยากยิ้มที่ตาไม่ได้ยิ้มที่ปาก
เอา inner ที่เรียนมาทั้งหมดมาใช้
คืนพี่บาสที่เอิร์ธไปหมดแล้วเดี๋ยวลองยิ้มด้วยสายตา ยิ้มด้วยสายตา
1 2 3
นิ่งๆแล้วตามันไม่ยิ้มมันก็จะดุ
โอเคครับได้ไหมครับประมาณนี้
โอเคค่ะ
โจทย์ยากโจทย์ยากครับยิ้มที่ตาโดยที่ปากไม่ยิ้ม
สาธิตทีวี1 2 3พี่
ยังไงอ่ะ <laughs> ทำยังไง
Inner กูหล่อมาก
เฮ้ยกูหล่อมาก
ดูนะทุกคนก็คือ ดาราตัวท็อป ไม่ใช่ผม
สายตลกทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่อันนี้สายฮา
วันนี้ไม่แต่สายฮา
อันนี้สายฮาไอ้ตลกกินไม่ได้เอ้ยหล่อกินไม่ได้
สายฮาอยู่นะ
สายฮาอยู่นานนะ กินน้อยแต่กินนานไม่
ลืมตาแล้วปล่อยปากสบายๆนะ
นี่ครับพี่
ดีดีดี
ถือว่ายาก การถ่ายรูปนะครับ การถ่ายรูปโดยใช้ inner มาจากข้างในมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ซึ่งทางตากล้องพี่หนอก็ brief มา โอเคครับเดี๋ยวคนหล่อมาอีก
เราพี่ปุ้ยจะถ่าย
เรากำลัง ออกจาก ทาวน์อินทาวน์นะครับผม โอ้โห รถโคตรติด ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ เมเจอร์รัชโยธินนะครับผม เป็นโรงหนัง M Space นะครับ ก็ นั่นแหละ น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควร น่าจะถึงที่นู่นประมาณสัก 4:30ถึง5โมงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ M Space Major รัชโยธินครับไป อันนี้ น้องเกดนะครับ น้องเกดเป็น ผู้ติดตามวันนี้ใช่ไหม
วันนี้มาตามนะเนาะ
ออกมาแล้วไป ได้ต้องตาม
มีอะไรฝากไหมพี่
ฝากถึงนนท์ว่ารักเขามากค่ะ
แล้วร่างพี่อัด
ใคร ใครก่อน ก็คือมาดูหนังพี่อัดนะคะ
ดูหนังพี่อัดแต่ไม่ดูกูเลย
ดูนนน
ดูนนน
อัดแนะนำสีว่า
อันนี้พี่แป๊ะนะครับพี่แป๊ะฝากไอจีฝากร้านหน่อยพี่
สวัสดีครับผมแป๊ะนะครับบริกิจสกุลเรียกครับเจ้าของร้านกะเพราตะแป๊ะนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 9:30 นะครับจนถึง 2 ทุ่มนะครับผมไปก็ได้นะครับอยู่อโศกนะครับหลังตึกชิโนไทยครับตรงข้ามสถานีพลาซ่าครับ
เชีย
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ไม่คิดเลยว่าน้องจะมาแบบขนาดนี้กระทบไหล่ดาราดัง
มีอะไรพูดถึงพี่อั๋นไหมพี่
ที่เนี่ยบราซิล บราซิล ได้ที่นี่คูโคตรดีเนี่ย ที่นี่คูโคตรไม่ใช่ คูโคตรบอย ร้อนมากครับทุกคน ตอนนี้ 6:30รอแถลงข่าวหน้าใกล้ไปหมดแล้ว
ไม่ไกลได้ละ
6:30นะครับรอแถลงข่าวอยู่ตอนนี้ ดาราหลักใกล้มาแล้ว
โอเคครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขอเสียงกรี๊ด และเสียงปรบมือดังนะครับ ให้กับณนนท์กรภัทรเฌอปรางอารีกุลนนท์สดานนท์และอ้นนภัส
มาพร้อมถ่ายรูปกันมาเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งถ่าย
มองกล้องนี้ก่อนนะครับ ก็
ให้ถ่ายกูต่อให้ถ่ายกูต่อนะฮะก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับวงบางชวด
กระทรวงอะไรครับเนี่ย
ไม้ช่อใหญ่อะไรนะ
กระทรวงอะไรครับ
บอกหน่อยวันนี้ลิเวอร์พูลชนะแน่นอน วันนี้ลิเวอร์พูลชนะแน่นอนครับดูไว้เลย
กี่ศูนย์ครับกี่ศูนย์นะ
เท่าไหร่ดีวะไม่รู้เด็กตากล้องกูแมนยูนะ
ไปแล้ว
ไม่รู้ เพื่อนสมัยมัธยมนะครับเนนะ
อ๋อ
ลิเวอร์พูลเหมือนกันก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นไปดูหนังนะครับไปต่อฮะ หนังน้องนะครับหนังน้องนะครับหนังน้องนะครับฝากคอร์ส train ออนไลน์หน่อยแล้วฝาก เทรนเนอร์นะครับใครที่อยาก train ออนไลน์นะครับผมตอนนี้ผมยังเปิดคอร์สอยู่นะก็ตอนนี้จะมีทีมอยู่ก็มีผมนะครับแล้วก็มีพี่น้ำตาลนะครับเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงเนาะใครที่แบบ สายผู้หญิง healthy healthy ผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่น้ำตาลได้เลยนะครับ
ไม่ train แล้วนะ
เฮ้ยเห็นหน้าดูหุ่นก่อน โอเคขอบคุณมากนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรูปรวมเสร็จแล้วนะครับผมก็มีเพื่อนรุ่นพี่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะผมจะขึ้นไปชั้นบนนะไปดูหนังนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะเก็บบรรยากาศมาสักเล็กน้อยนะครับผมไม่สามารถที่จะเก็บได้มาเยอะนะครับไม่งั้นก็โดนติดลิขสิทธิ์อาจจะเป็นไปได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันหลังหนังจบครับผมไป
โยกครับโยก
ฝากช่องเลยพี่ฝากช่องเลยพี่
ครับฝากช่องโอเค Channel นะครับ
สวัสดีค่ะ
IG ได้นะ
เราฝาก IG นะคะ GRAMMI ค่ะ น้องพี่อ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หนังจบแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะครับคือผมเนี่ยแทบจะปิดตาดูทั้งเรื่องเลยแต่ว่ามันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับมันไม่ได้ช็อตหนึ่งแหละมันมีหลายช็อตเลยที่ผมรู้สึกว่านักแสดงนะครับแสดงได้เต็มที่แล้วก็เข้าถึงอารมณ์มากๆเลยฝากติดตาม SLR กล้องติดตายวันที่ 21 เมษายนนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมโอเคและนี่ก็นี่นะครับเป็นกล้องจริงๆนะครับเป็น prop จริงๆที่อยู่ในหนังนะครับก็เอามาให้ดูนะครับสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถามหนุ่มๆกันดีกว่านะครับว่าหนังเป็นยังไงแล้วก็ผมแสดงเป็นยังไงบ้างไป
ไม่ใช่นะ
ทานโทษนะฮะเด็กหนุ่มๆ
ครับผม
ขอถามความรู้สึกหนังเรื่องนี้หน่อยครับ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบกลัวไม่กลัว
สนุกมากเลย
ใจเย็น ใจเย็นก่อนยังไม่จบอย่าพึ่งค่ะ ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวให้พูดทีละคนว่าแบบรู้สึกยังไงแล้วก็ชอบไม่ชอบแล้วก็ที่สำคัญเลยผมเล่นยังไงเป็นยังไงบ้างครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวเริ่มที่โอ๊คก่อน
ได้เลย
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนู้นจะได้แบบเสียงได้เท่ากัน
ได้ครับ พี่อัดเนี่ยเล่นดีมากนะครับผมเห็นเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวหนังเนี่ยผมว่าตัวหนังเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ CG ทำดีนะพี่ๆนักแสดงทุกคนทำได้ดีมากครับติดตามกันด้วยนะครับ SLR กล้องติดผี
ไม่ใช่กล้องติด เอามาเอาฮาวะเนี่ย กล้องติดผีด้วย
เอาไปนะ SLR กล้องติดผีแล้ว
กล้องติด โอ้ อย่าติดผีอีกนะมึง
SLR กล้องติดตายนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับในโรงภาพยนตร์ครับผม
ก็สำหรับผมก็ผมไม่ค่อยกลัวผมมีภูมิต้านทานเพราะออกกำลังกายกับพี่อัดครับ
เมื่อกี้นี่คือแบบว่าเปิดตาดูตลอดไหมครับพี่
พี่เปิดตลอดมืออยู่อย่างนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเปิดนะก็ถือว่าเปิดไง
เปิด
แค่นั้นเปิดแค่นั้น
ปุ๊บปุ๊บมีบ้างอะไรก็สำหรับการแสดงของพี่อัดผมบอกเลยว่าสุดยอดครับแบบ look smart boy อ่ะแบบว่าพอชเฮ้ย เนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ยแบบ
ถ้ามันได้กว่ากูเยอะเลยเนี่ย
ดูเป็นเขาแบบว่าเป็นนักธุรกิจระดับล้านนะครับสุดยอดครับหนังเรื่องนี้นักแสดงเต็มที่ทุกคนอยากให้มาดูครับ SLR กล้องติดตายครับผม
ฝากผลงานก่อนฝากผลงานตัวเองก่อนตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างตอนนี้
ผลงานผมก็มี MV พี่เบิร์ดนะครับผมก็เดี๋ยวรอ on แต่ on ตอนไหนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันครับผมเจอกันครับทุกคน
ก็การแสดงของพี่อัดนะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าดีจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องเข้ามาดูนะครับ SLR กล้องติดตายนะครับ
ดีนะไม่ติดผีเหมือนไอโอ๊ค โอเคป่ะพี่อาร์ต
ครับก็เซอร์ไพรส์กับการที่เห็นพี่ของผมนะฮะได้มาแสดงหนังก็โดยรวมแล้วแสดงได้ดีครับเหมาะสมกับ character ดูมี look ความเป็นลูกคนรวยนะครับจริงๆน่าจะได้แสดงเป็นตัวเอกด้วยซ้ำนะฮะขนาดนี้
เอาไป20ไปน้องเอ้ย
ขอบคุณครับ
20ทิป
ครับผมก็อย่าลืมมาดูกันนะครับเรื่อง SLR กล้องติดตายครับผม
ครับผมอ่ะ สำหรับหนุ่มคนสุดท้ายของเรา
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้ดูหนังแนวพวกนี้
เพราะว่า
วันนี้มาให้กำลังใจอัดโดยเฉพาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทำได้ปังกว่านี้
ขอบคุณครับ
ครับผมสู้ๆรอบหน้าอย่าลืมมาดูนะครับเอ้ยอย่าลืมมาดูเรื่องอะไรนะแม่นาคพระโขนง
ไม่ใช่คนละเรื่อง ปิงปิง
พี่มากพระโขนง
ไม่ใช่พี่น้อย อะไรตับไหนเนี่ย
SLR กล้องติดผีครับผม
เฮ้ย ไปอยู่ด้วยกันสองคนไป
SLR กล้องติดตายติดตายครับ
ครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
อย่าลืมติดตามพี่อัดเยอะๆ
ครับยังไงก็ฝากผลงานของน้องๆทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องโอ๊คนะครับน้องดรีมมาชิอาร์ต แล้วก็พี่ปิงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอรรถวิสุทธ์นะครับกับรายการอรรจน์ไปเรื่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ครับผม